สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานกิจกรรมหน่วยแพทย์พอสวครั้งที่สี่และจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่สามเนื่องในวันสิ้นพระชนม์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนายอำเภอเมืองสวงและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีปฏิบัติงานโดยอาสาสมัครประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารหลังจากที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จเยี่ยมราษฎรตามพื้นที่ประชาชนห่างไกลทรงพบว่าราษฎรเหล่านั้นเมื่อเจ็บป่วยไม่มีโอกาสได้รับการรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โดยเสด็จอยู่เสมอ ทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่งล้านบาทเป็นทุนเริ่มแรก โดยมีกิจกรรมการมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่ประกอบไปด้วยถุงยางชีพและทุนการศึกษาแก่นักเรียนพร้อมมีการจัดบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เช่นการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพ ทั้งนี้ยังมีการจัดโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขจากทุกหน่วยงานที่จะเป็นประโยชน์ในการรับบริการข้อมูลข่าวสารและการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนรวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาตอบสนองความต้องการของประชาชนมาโดยตลอด
กว่าครัวเรือนประชากร สี่พันเก้าร้อยหกสิบ คน มีโรงเรียนมัธยมหนึ่งแห่งโรงเรียนชุมชนบ้านผำโรงเรียนเอกชนหนึ่งแห่งคือโรงเรียนอนุบาลเมืองสวง มีสูงล่าช้าสิบเอ็ดคนได้รับการกระตุ้นมีผลเป็นปกติแปดคน การดำเนินการดูแลผู้สูงอายุ
เหล่ากาชาด จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านกรรมการเหล่ากาชาดท่าน
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเมืองสวงและพี่น้องประชาชน
ประชาสัมพันธ์รายชื่อนะครับผู้ที่ได้รับทุนนะครับ ก็จะมีเด็กหญิงวรัญญาโสภานะครับจากศูนย์ภูริพัฒน์อุยบรนะครับสังกัด ศูนย์พัฒนาเล็กสังกัดเทศบาลตำบลเมืองสวงเด็กชายทาคินเด็กชายปัณธรชูแว่นนะครับ จากเทศบาลตำบลบงกุงเด็กหญิงปาลิศ นะครับร่วมมอบด้วยครับท่านนายกเทศมนตรี ตำบลเมืองสวงครับ
กันที่อำเภอหนองพอกจัดพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าอย่างยิ่งใหญ่ เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอกโดยนายภัสกรธนแสนไทยในอำเภอหนองพอกร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่จัดพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อนำพาประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าและพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า ทั้งนี้ในพิธีมีการจัดกิจกรรมประกอบด้วย การสวดเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์และรำบวงสรวงโดยนางรำจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ปิดท้ายข่าววันนี้ที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสมาร์ทรูมชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายธรณิตเทพแพงตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะเลขานุการ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ในการนี้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้านการประมง และสนับสนุนงบประมาณโครงการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจำนวน สาม อำเภอประกอบด้วย อำเภอหนองพอก อำเภอเสลภูมิ และอำเภอจังนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี
หาร
และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณ พร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรี ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง เผยกลโกงแก๊งมิจฉาชีพที่แอบอ้างแบงค์ชาติ ห้า กลโกงแก๊งมิจฉาชีพแอบอ้างแบงค์ชาติมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ใช้ชื่อแบงค์ชาติเพื่อเสนอสินเชื่อ สอง ใช้โลโก้ของแบงค์ชาติปลอมแปลงเอกสารประกอบการให้กู้ สาม อ้างว่าแบงค์ชาติเป็นผู้อนุมัติสินเชื่อ สี่ อ้างว่าได้รับวงเงินจากแบงค์ชาติให้ปล่อยสินเชื่อ ห้า อ้างว่าเป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจจากแบงค์ชาติ แบงค์ชาติไม่มีการทำธุรกรรมโดยตรงกับประชาชน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดและเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดขอเชิญเที่ยวงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับพิธีเปิดงานยิ่งใหญ่อลังการชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังก็ม่วนการแสดงมหกรรมดนตรีโหวตเมืองร้อยเอ็ดชมการเดินแบบผ้าไทยสืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ดและร่วมให้กำลังใจกับการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one นอกจากนี้ท่านจะได้พบกับศิลปินเครือข่ายหมอลำมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสู่สากลเลือกซื้อสินค้าโอท็อปจากสี่ภูมิภาคทุกวันและชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทุกคืนลุ้นสลากกาชาดการกุศลรางวัลใหญ่รถ Isuzu Mu X และกระบะ Isuzu D-Max พร้อมรางวัลอื่นๆมากมาย เที่ยวเพลินได้บุญต้องเที่ยวงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบหก มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์นี้ที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก สาม เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า แปด สอง